หมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมด้วยทุ่งนาและสวนผลไม้บรรยากาศเช้าตรู่มีแสงแดดอ่อนๆทาบทับบนหลังคาบ้านไม้เก่าแก่ลุงเทืองยืนอยู่หน้าบ้านมองไปยังบ้านของพิมพ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลบ้านของพิมพ์ เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ดูสวยงามทันสมัยขณะที่บ้านของลุงเทืองยังดูเก่าคร่ำคร่าแต่มีเสน่ห์ในแบบของมันลุงเทืองมองไปที่บ้านของพิมพ์ด้วยสายตาที่ซ่อนความอิจฉาไว้ไม่มิดเขาอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบระหว่างบ้านของเขากับบ้านของพิมพ์แล้ว ถอนหายใจออกมาเสียงดังป้าสีซึ่งกำลังนั่งตากผ้าอยู่ไม่ไกลสังเกตเห็นความเครียดในสีหน้าของสามีจึงถามอออกมา ถอนหายใจทำไมลุงมาหนักหนามาจากไหนกันเชียว ลุงเทืองหันมามองป้าสีแล้วพูดเสียงแข็งเอ็งดูบ้านพิมพ์สิวันก่อนยังเพิ่งซ่อมหลังคาใหม่ ตอนนี้มีรถคันใหม่อีกเฮ้อพวกมันอยู่สบายกันแท้ๆป้าสียิ้มย่อเล็กน้อยก็เราไม่ใช่พวกมันจะไปเทียบกับเขาทำไมกันเราก็อยู่ของเราไปดีแล้วไม่ใช่เหรือที่ไม่ต้องมานั่งผ่อนรถเหมือนพวกเขา แต่มันก็ทำให้ข้ารู้สึกเหมือนพวกเราตกต่ำลุงเทืองเผลอขึ้นเสียงอย่างหงุดหงิดข้าเคยเป็นเกษตรกรที่ดีกว่าใครในหมู่บ้าน แต่ดูสิทุกคนลืมข้าหมดแล้วไม่มีใครเห็นค่าของข้าอีก ป้าสีเดินเข้าไปปลอบลุงเทืองลุงพวกเขาอาจจะไม่ได้ลืมแค่ เขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของเราเหมือนอย่างที่เราไปสนใจพวกเขาเอาเวลามาทำให้บ้านเราดูดีเธอจะได้ไม่ต้องไปนั่งมองบ้านใคร ลุงเทืองครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็เริ่มคิดแผนบางอย่างขึ้นในใจหากเขาไม่สามารถมีได้เหมือนพวกเขาก็จะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกบ้างลุงเทืองเริ่มที่จะวางแผนบางอย่างเขาตัดสินใจที่จะหาเรื่องขัดขาเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวของพิมพ์โดยแอบไปพูดกับเพื่อนบ้านบางคนถึงข่าวลือที่ตัวเองสร้างขึ้นนอหลังจากที่เริ่มปล่อยข่าวลือออกไปลุงเทืองนั่งยิ้มในใจอย่างสะใจเล็กๆในขณะที่ป้าสีมองดูสามีของตนอย่างกังวลเพราะรู้สึกถึงความไม่ปกติแต่ก็เลือกที่จะเงียบและทำตามอย่างที่สามีต้องการ หลังจากที่เริ่มปล่อยข่าวลือออกไปลุงเทืองนั่งยิ้มในใจอย่างสะใจเล็กๆในขณะที่ป้าสีมองดูสามีของตนอย่างกังวลเพราะรู้สึกถึงความไม่ปกติแต่ก็เลือกที่จะเงียบและทำตามอย่างที่สามีต้องการเช้าวันนี้พิมพ์ออกมาต้อนรับเพื่อนบ้านที่แวะมาหาที่บ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่เทอคุ้นเคยดีแต่ท่าทางของพวกเขาไม่เหมือนเดิมทุกคนมีสีหน้าที่สงสัยและหลีกเลี่ยงที่จะสบตาเธอพิมพ์รู้สึกแปลกใจจึงยิ้มและชวนทุกคนนั่งที่โต๊ะหน้าบ้าน หนึ่งในเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยเสียงที่อ่อนโยน แต่มีความกังวลอยู่ในน้ำเสียงพิมพ์ช่วงนี้เห็นว่าได้ปรับปรุงบ้านใหม่สวยมากเลยนะดูเหมือนเจริญก้าวหน้าขึ้นเยอะ พิมพ์ยิ้มอย่างเขินอายก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอกค่ะแค่ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองบ้านมันเริ่มเก่าแล้วก็เลยต้องทำบ้าง อีกคนหนึ่งกระซิบก็พอจะได้ยินมานิดหน่อยว่า บางทีพิมพ์อาจจะได้รับมรดกก้อนโตมาเลยมีเงินมาทำบ้านใหม่หรือไม่ก็ พิมพ์ตกใจเล็กน้อยเธอไม่ได้คาดคิดว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับเธอเช่นนี้แต่ก็ยังคงยิ้มตอบไม่จริงเลยค่ะฉันแค่ใช้เงินเก็บที่สะสมมาเท่านั้นเองที่สำคัญฉันคิดว่าความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวนั้นก็เพียงพอแล้ว ระหว่างที่พิมพ์และเพื่อนบ้านกำลังพูดคุยกันนั้นลุงเทืองเดินผ่านลานบ้านของพิมพ์เขาทำทีเป็นทักทายทุกคนเหมือนปกติแต่สายตาเต็มไปด้วยความสุขสม จากการเห็นคนเริ่มพูดถึงข่าวลือที่เขาสร้างขึ้นลุงเทืองจงใจหยุดแล้วกล่าวเบาๆพอให้ได้ยิน ได้ยินมาว่ามีคนบางคนโชคดีได้รับมรดกจากญาติที่อยู่ไกลใครจะรู้ล่ะทำไมอยู่ดีๆถึงได้สร้างบ้านใหม่มีรถใหม่เร็วขนาดนั้น พิมพ์หันไปมองลุงเทืองด้วยความสงสัยเธอรู้สึกถึงความไม่ปกติของคำพูดของเขาแต่ไม่ได้ตอบโต้ทันทีขณะที่เพื่อนบ้านเริ่มมองหน้ากันพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามในใจว่าคำพูดนั้นมีความจริงหรืออาไม่พิมพ์รู้สึกถึงความอึดอัดในหมู่เพื่อนบ้านและเริ่มเข้าใจว่ามีข่าวลือบางอย่างที่กำลังทำให้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สบายใจเธอตัดสินใจว่าคืนนี้ต้องหาทางเคลียร์ความจริงกับลุงเทืองเพื่อไม่ให้ข่าวลือเหล่านี้ขยายออกไปจนทำให้คนในหมู่บ้านเข้าใจผิดมากขึ้น ในยามบ่ายแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านใบไม้ที่ปลิวไปตามลมลุงเทือง นั่งอยู่ใต้ร่มไม้หลังบ้านพร้อมกับป้าสีเขาถือหนังสือพิมพ์เก่าๆพลิกไปมาอย่างไม่ใส่ใจขณะที่ป้าสีกำลังหั่นมะละกอเพื่อทำส้มตำแต่ทั้งสองไม่มีสมาธิในสิ่งที่ทำเพราะมีแผนบางอย่างในใจลุงเทืองพ่นลมหายใจออกมาเสียงดัง และเริ่มบ่นข้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ดีอยู่แล้วปล่อยให้พวกมันลำบากใจกันไปเองคงจะมานั่งคิดกันจนหลับไม่ลงแหละ ป้าสีเงยหน้าขึ้นมาจากการหั่นมะละกอลุงจะทำยังไงอีกล่ะคราวนี้จะปล่อยข่าวลืออะไรอีก คราวนี้ข้าจะบอกคนในหมู่บ้านว่าพิมพ์เขามีของดีของขลังติดตัวไว้ช่วยให้มีโชคลาภ คงจะทำให้คนในหมู่บ้านอยากได้บ้างจนต้องไปถามไปไถ่เขานั่นแหละลุงเทืองหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ป้าสีฟังแล้วเริ่มแสดงความกังวลลุงนี่มันจะไม่เกินไปหน่อยหรือพิมพ์เป็นคนดีไม่เคยคิดร้ายกับใครถ้าเกิดเขารู้เข้าว่าลุงปล่อยข่าวลือแบบนี้พวกเราจะไม่ลำบากเองหรือ ลุงเทืองสะบัดหน้าเองไม่เข้าใจหรอกป้าพวกเรามันถูกมองข้ามมานานข้าแค่อยากให้รู้สึกว่าพวกเราไม่ใช่คนที่ไม่มีใครสนใจทำให้พวกมันต้องงอมองพวกเราบ้างบ่ายวันนั้นลุงเทืองออกไปเดินในหมู่บ้านเขาเริ่มพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่ผ่านไปมาและหยอกล้อเล็กๆน้อยๆเรื่องโชคลาภและความโชคดีของพิมพ์บางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าพิมพ์อาจจะมีของดีหรือวิธีพิเศษบางอย่างที่ช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อข่าวลือเริ่มกระจายตัวไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเริ่มมองพิมพ์อย่างแปลกๆและบางคนถึงกับมาถามเธอตรงๆว่าใช้ของขลังอะไร พิมพ์รู้สึกสับสนและสงสัยว่ามีคนพยายามทำลายชื่อเสียงเธอเธอเริ่มสงสัยถึงที่มาของข่าวลือนี้และตัดสินใจว่าต้องหาทางรู้ความจริงเวลาช่วงเย็นในหมู่บ้านหลังจากที่ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วพิมพ์รู้สึกกดดันอย่างมากจากสายตาและคำถามของเพื่อนบ้านเธอตัดสินใจไปหาลุงเทืองและป้าสีที่บ้านเพื่อต้องการความกระจ่างในยามเย็นเงาของบ้านไม้เก่าแก่ของลุงเทืองทอดยาวลงบนพื้นดินทำให้บรรยากาศดูเคร่งเครียดและน่าติดตามพิมพ์เดินตรงไปยังบ้านของลุงเทืองด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม และแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามลุงเทืองที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ณพอเห็นพิมพ์เดินเข้ามาก็มีท่าทางอึดอัดเล็กน้อยแต่พยายามรักษาท่าทีไม่ให้ดูมีพิรุธ พิมพ์เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงสุขุมแต่หนักแน่นลุงเทืองป้าสีมีบางอย่างที่ฉัน ต้องการถามพวกคุณทั้งหมู่บ้านกำลังพูดถึงฉันอย่างผิดๆว่าฉันใช้ของขลังหรือโชคดีผิดปกติแต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือพวกเขาคิดว่าฉันกำลังโกหกพวกเขาเรื่องนี้ ลุงเทืองทำท่าทีตกใจเล็กน้อยพิมพ์พูดอะไรน่าเราไม่รู้เรื่องนี้เลยข่าวลือมันออกมาจากไหนก็ไม่รู้ พิมพ์จ้องไปที่ลุงเทืองด้วยสายตาที่คาดคั้นลุงเทืองพิมพ์รู้ดีว่าพวกเราต่างก็มีเรื่องที่ไม่สบายใจแต่การที่พวกคุณปล่อยข่าวลือแบบนี้มันทำให้ฉัน ต้องอับอายและเสียชื่อเสียงทั้งที่ฉัน ไม่ได้ทำอะไรผิดป้าสีที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกละอายและสะท้อนใจต่อคำพูดของพิมพ์เธอหันมาพูดกับลุงเทืองลุงเราก็รู้อยู่แก่ใจว่านี่เป็นเรื่องที่เราเป็นคนทำเธอเป็นคนดีและไม่เคยทำอะไรให้เราเสียหายเลยเราควรหยุดแล้วขอโทษพิมพ์เถอะ ลุงเทืองเริ่มรู้สึกผิดสีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากแข็งกร้าวเป็นละอายใจเขาพูดเสียงเบาและอ่อนลงพิมพ์ข้าข้าขอโทษข้ามันคนขี้อิจฉาที่เห็นเจ้าเจริญก้าวหน้าแล้วเกิดน้อยใจในโชคชะตาของตนเองข้าไม่คิดว่าข่าวลือจะไปไกลขนาดนี้ พิมพ์พยักหน้าอย่างเข้าใจฉันไม่ได้โกรธลุงเทืองหรือป้าสีแต่อยากให้เรารู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีมากกว่าชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุขไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายเราควรดูแลกันและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กันหลังจากนั้นลุงเทืองและป้าศรียะอมรับความผิดและขอโทษพิมพ์ต่อหน้าเพื่อนบ้าน เพื่อเป็นการยืนยันความจริงข่าวลือที่เคยแพร่กระจายก็เริ่มหายไปทุกคนในหมู่บ้านกลับมาปฏิบัติกับพิมพ์อย่างเคารพและเป็นมิตรลุงเทืองเริ่มที่จะหันกลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอีกครั้งและได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีขณะที่ป้าสอน นี่คอยเป็นกำลังใจและช่วยให้สามีไม่หลงผิดอีก พิมพ์กลับมาสู่ชีวิตปกติอย่างสงบสุขในหมู่บ้านที่ทุกคนเข้าใจกันและรู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแท้จริง